สวัสดีครับมื้อนี้หมอรวยพามาตามในทางของแม่หลุ่ยเลขลาวนะครับ มาแล้วครับเจ้าที่ฮ้องบอกแล้วนะครับ ว่าเป็นเลขตัวใดให้มาชัดเจนเลขสองตัวนะครับ แถมอีกผู้หนึงก็บอกฮอดหกตัวห้าตัวพี่น้องเป็นเลขตัวใดไปติดตามกันเลยครับ อ่ะสวัสดีครับแม่หลุยครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอฟซี
ครับวันนี้พามาตามแม่หลุยเนาะ
ค่ะ
อ้าวกับพี่เขาไม่รถแกมือแน่พี่น้องอืมจังได้ช่วงคือเขาสามงวดซ้อนวันนี้คือเป็น
แก้มืออีกแก้มืออีก นึกว่า
ห้างเนาะงวดสองงวดแล้ว
นึกว่า
อืม
ฝันกัน วันนั้นก็ฝันว่าได้ไปเกี่ยวเขาเนาะ
อืม
เลขบ้านก็หนึ่งหนึ่งเก้าพะนะ
เออก็บอกสองสองเลยเด้
อืมมันเพิ่นออกสองสอง
อืมเอา
ฝันว่าไปเกี่ยวสองคนนี่ได้บ้าน
อืม
เนาะมันก็ตีบ่เป็นเนาะ
ของเขาก็มีสองอยู่รักกันตีสองกันได้ล่ะ
ก็มีสอง
แต่ว่าเขาก็
อืม ในตำราก็หนึ่งสองเก้าเห็นบ่
เออเขาก็ตีหนึ่งสองเก้าเนาะ
ก็นำไปหายายเฒ่าเด้นำไปหายายเฒ่าไปเรียกบ้านเจ้าตัวใดก็เพิ่นย้านมันออกของเจ้าก็เลยเที่ยวไปหาหมอรวยหนึ่งหนึ่งเก้า
อืม
หมู่ห้าเพิ่นว่า เออ
มันบ่เข้าเนาะ
เพิ่นบ่เข้า
แต่ลงให้อยู่
อืม
อืมแต่ว่ามันบ่เข้า เอาเอาไม่พี่น้องเพิ่นผู้เพิ่นบอกดีก็สิมีโชคกันละนะครับ
ก็เลยขอเพิ่นล่ะเมื่อคืน ขอเพิ่นว่าให้เป็นโตเด้อตีบ่เป็นเด้เลยว่าจั่งซี้
เออโอ้ขอพุ่มเจ้าที่เลย
เออ บัดนี้อั่นนอนเสียบไปมันมีคนมาฮ้องบอก เลขมันออกแล้วเด้เจ้าถืกบ่ว่าซั่น แม่นถืกตัวใดล่ะว่าซั่นว่า เอาบอกข่อยเด้อว่าซั่นข่อยสิฟังเอาว่าซั่นว่า เขาเลยฮ้องมาแหม ฮ้องมาบักแฮงเด้ อันบ่ออกมันเลขมันออกจั่งใดมันคือได้ตั้งว่าห้าตัวพุ่น
อืม
เขาฮ้องบอกมา
เด้เหลือเล่าหาหาตัวหกตัวแล้ว
บัดนี้เขาเลยว่าเอาตัวใดขึ้นก่อนว่าซั่นเลยฟังเอาเนาะ สามศูนย์ว่าซั่น สามศูนย์หนึ่งหกศูนย์พะนะเขาว่า
สามศูนย์ หนึ่ง หกศูนย์
ยายแหลมเลยว่าข่อยถือเลขยายว่าซั่นข่อยถือเลขว่าซั่น
อืม
บัดเลยว่าเจ้าถือตัวใด ข่อยก็ถือเลขบ้านเจ้าแล้วหนึ่งหกศูนย์พะนะยายแหลมว่า
โอ้มันเริ่มว่าถือเลขบ้าน
เออ
เอาก็ง่ายเนี่ยก็ตรงเลขบ้านเท่านั้น
เพิ่นก็เลยว่าข่อยก็ถือเลขบ้านเจ้าแล้วหนึ่งหกศูนย์พะนะ
อืม
อืม
สามตัวก็หนึ่งหกศูนย์แล้ว
อืม
สองตัวก็หนึ่งศูนย์แล้ว เออศูนย์หนึ่งตัวนี้ เออ เนาะ
อืม
เขาก็ตัดให้ก็สามศูนย์ไป ศูนย์หนึ่ง หกศูนย์ หนึ่งหกเอาซ้ำเนี่ยเนี่ย
อืม
ตัดให้ได้เนี่ย
อืม
เนี่ยแล้วว่าถึงบ้านเลยบ้านสามตัว
เออแล้วว่าข่อยถูกหนึ่งหกศูนย์พุ่นเด้แม่ป้าว่าซั่นจักแม่นบ่แม่นในฝัน
อืม
แล้วฮ้องมาบอก
ธรรมดาหนึ่งหนึ่งศูนย์นี่เป็นเลขล่างเลยศูนย์หนึ่งเลขล่างเลยแต่ก็
เออบาดนี้อั่น พ่อใหญ่อันเก่าเลยว่าอีกเด้อบัดจักสิเอาลงบ่ลงเด้อบัด
เออเอาลงมาโลด
อันบ่แม่นดอกถือว่ามันสิออกแปดสามกับสามเจ็ดล่ะพุ่นน่ะ
อืมอัน
อือมันคือสิหลายตัวแท้เลยว่า
อันนี้เป็นผู้ที่เคยบอกห้องบอกถือบ่
เออผู้ชาย จักสิแม่นบ่แม่นเด้อจักสิแม่นคือแต่เก่าบ่
เออ
เพิ่นว่าสุอย่ามาโสกันอยู่หั่นมันสิออกแปดสามกับสามเจ็ดล่ะพุ่นน่ะเพิ่นว่าเด้นี่
เออ
จักสิแม่นบ่แม่นเด้อเอฟ
อื
ซี ก็พิจารณาเอา
ม พิจารณาเนาะมีสองช้อยเนาะ
เออพูดยายแหลมกับผัวเพิ่นเถียงกันว่าเลขสิออกตัวนั้น บัดเพิ่นเลยว่าข่อยถูกเด้ตะวันข่อยถูกหนึ่งหกศูนย์พุ่นเด้ระหว่างซี่
อืมอืม
เลขบ้านแม่ป้าลุยว่าซั่น บัดนี้ผู้เก่าเลยเถียงขึ้นมาว่าบ่แม่นดอกมันสิออกแปดสามกับสามเจ็ดนั่นเพิ่นว่า
คืออยู่
คันคือคันคือแต่เก่ามันก็แม่นล่ะจักสิแม่นบ่แม่นเนาะ
แต่ว่าไม่เหลือมักเถียงกันจังซี่ล่ะ
เออ
ส่วนใหญ่เนาะ
เออเพิ่นเลยว่า
แต่ว่า
มันสิออกแปดสามกับสามเจ็ดล่ะพะนะเพิ่นเถียงเขาน่ะ อันผู้นี้ก็เลยบ่ปากนำหมู่ดอกเพิ่นดีใจคักแม่แหลมก็ถูกหนึ่งหกศูนย์ก็ถูกหนึ่งหกศูนย์แล้วว่ะ บัดนี้ผู้นั้นเลยสอดขึ้นมันบ่แม่นดอกมันสิออกแปดสามกับสามเจ็ดนั่นปะนะเพิ่นว่าเด้
เอาวงชี้ตรงนี้แล้วก็
เออแม่ยายแหลมแล้วฮ้องมาวางซั่นล่ะแล้วว่าข่อยถือเลขบ้านเจ้าเด้แม่ป้าว่าซั่นก็เลยว่ามันออกแล้วมันสิออกอีกบ่เลยว่าจังซี้
เว้ยเหล็กเล่าเกี่ยวครับเหล็กเล่าเนี่ยเหล็กไทยมันต้องออกดี
อืม เออ
เหล็กเล่าเนี่ยมักเอาเหล็กไทยออกตัว
ก็เลยว่าเพิ่นสวนขึ้นมาว่าแปดสามกับสามเจ็ดมันสิแม่นบ่ซั่นเด้
อืมอืมก็บังน้ำอยู่
อืม
เพราะว่าเราก็เป็นผู้เก่าผู้เคยบอกถือกันเนาะ
เออ
ให้เพิ่นผู้ในห้องบอกจนแน่แม่นของเจ้าน่ะเขาจับได้ใจความไหนอยู่
อืม อืม
อืมแต่ว่าอันที่ว่าห้องบอกเลขห้าตัวเนี่ยผู้ใหม่เสียงผู้ใหม่
อืม ตะวันว่าเลขมีคนถือเลขบ่มันออกสามศูนย์ผัวยายแหลม
ตะวันนี่ผู้ใด โอ้ผู้ใหญ่แหลมผู้เว้าหั่นวะ
เออคนเด้นี่
โอ้คนเป็นผู้เว้า
ผัวกับเมียเว้ากันเพิ่นว่าเลขออกตัวใดตาวันเออมันออก
โอ้
สามศูนย์หนึ่งหกศูนย์เด้พะนะ
อืม
เอาข่อยก็เถียวแตตัวท้ายตัวน้องข่อยซื้อหนึ่งหกศูนย์ยายแหลมว่าจั่งซี้
ข่อยถือแล้วข่อยถือแล้วสิวะ
ข่อยถือแล้วว่าซั่นในฝันยายแหลมฮ้องบักแฮง้
โอ
ข่อยถือเลยเด้แม่ป้าเจ้าถือบ่พะนะ ผู้นี้ก็เลยว่าเดี๋ยวสิไปเบิ่งก่อนบัดนี้ว่าสิไปเบิ่งก่อนผู้นั้นเลยฮ้องขึ้นมาว่า มีเลขมันสิออกแปดสามกับสามเจ็ดพุ่นน่ะว่าซั่นโสกันนี่หยังพะนะ ก็เลยบ่ได้ไปเบิ่งบินซ้ำพ่อใหญ่นี่สวนขึ้นมาก่อน
เอา
อืม
เอาก็ตามนี้เด้อนะครับเอามาเลยขอสรุปให้ฟังเพื่อจะเข้าใจง่ายเนาะ
อืม อืม
คือแม่ ลุยนี่ฝันว่าพอวัน
กับแม่แหลม
กับยายแหลมผัวเมียสองผัวเมียนี่ถามกัน
เออ
มีใครถือเลขบ่ผู้ผัวบอกขึ้นเนาะ
อืม
สามศูนย์หนึ่งหกศูนย์
เออ
ผู้เมียก็เลยว่าถือแล้วขอยถือหนึ่งหกศูนย์
เออเลขบ้านแม่ป้าว่า
แม่ป้านเจ้าละแม่ลุยสิเนาะเออแล้วบ้านนี้คนผู้เก่าผู้เคยห้องบอกแม่ลุยถือดีๆเนี่ยผมเลยสวนขึ้นมาเนาะแม่นดอกเลขมันออกแปดสามครับสามเจ็ด
ซั่น อืมอืม เออเพิ่นว่าจั่งซั้นล่ะ
อ่าเนี่ยมันจะเข้าใจประมาณนี้เนาะ
อืม
หมอรวยก็เลยตัดทั้งหมดเลยให้นะครับพอไงตัดของอันพอวันก่อนคือตัดให้หนึ่งหกศูนย์
อืม
หนึ่งศูนย์กับศูนย์หนึ่งนี่คือเป็นเลขให้เป็นเลขสี่โตวก็คือตัวนี้เลขเล่าเนี่ย
อืม
นะครับมันประมาณนี้ก็ตัดไว้พลาดเลยกับสามศูนย์ ศูนย์หนึ่งหกศูนย์แล้วก็หนึ่งหก
อืม
ส่วนภูมิเจ้าที่ผู้เก่าผู้เคยบอกถึงดีๆนี่หมู่เลยวงไห้คือแปดสามกับสามเจ็ด
อืม
เนาะ
อืม
เอาไปลองมักตัวใดก็เลือกเอาเด้อนะครับมักผู้เก่าก็แปดสามกับสามเจ็ดให้มักอันพ่อแหลมกับแม่ว่าแม่น
แม่แหลมกับพ่อใหญ่วัน
เออพ่อแหลม
แม่แหลม
แม่แหลมกับพ่อวันนะครับเนาะ
เออ ผัวกับเมียเพิ่นเว้ากัน
กระตัด นั่นล่ะก็คือตัวนี้ล่ะ
ผู้เมียเพิ่นถามว่าเลขออกตัวใดตะวันเพิ่นก็ไล่มาหาตัวผู้เมียว่ากระซังข่อยเอาท้ายมันว่าซั่นแม่ข่อยถือเลขบ้านแม่ป้าหลุยหนึ่งหกศูนย์ปะนะเจ้าถือนำข่อยบ่แล้วว่า
อืม อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยสิไปเบิ่งบิลก่อนว่าซั่นว่าข่อยได้ซื้อบ่พ่อใหญ่นั่นเลยสวนขึ้นโสกันยังยากแท้มันสิออกแปดสามกับสามเจ็ดนั่นเพิ่นว่า
อื ม
เอ้าคือว่ามาจังซั่นน้อเลยว่าจั่งซี้
ครับ
อืมก็เลยว่าคันเป็นคือแต่เก่ามันก็สิถูกแล้วเนาะ
ถือถือถือ
อืม
แต่ว่าปัญหาเขาจะ
แต่ว่าบ่นอนบ่ได้นอนหม้องเก่าเดะบัด
เด้เปลี่ยนหมอง
นอนอยู่ในเรือนแต่
เปลี่ยนหมองบ่
เออ แต่เพิ่นกระซิบมันอยู่หม้องทางนอก
แต่เขาสิเพิ่นห้องประจำอยู่อยู่ใน
อยู่ข้างนอกเรือนบัดนี้เราเข้าไปนอนในเรือน
อยู่ข้างนอกเฮียนเนาะ
มันก็อยู่หม้องเดียวกันล่ะเนาะ
เฮียนเดียวกัน
อืม
แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่า
เปลี่ยนหม้องนอน
เปลี่ยนหมองนอนซื่อ
อืม
ลูกชายว่าไปไต่เฮ็ดก็เลยบ่ได้ไปนอนแน่นเขา
บ่ก็เลยว่าเอ้าเพิ่นคือเถียงกันอีกแล้วว่าซั่นว่ายายแหลมก็เป็นตายากเดะกับผัวเมื่อคืน
แต่เขาให้เพิ่นเถียงกันสิทำไมออกนอกนั่นเด้
อืม
ส่วนใหญ่จะออกเด้นะครับก็
ก็เลยว่ามันสิเป็นคือแต่เก่าบ่ เอฟ ซี ก็พิจารณาเอา
ก็ระวังดีๆเนาะ
ฝันได้จั่งซั้นล่ะ
อืม
คันมันหมอรวยตัดให้หมดบ่น่ะ
เบิดทุกตัวแล้วเนี่ย
<laughs>
พอมีผ่าจักตัวเลยเนี่ย
เออเพิ่นก็ว่าจั่งซั้นล่ะเพิ่นก็ว่ามันสิออก
สามศูนย์ก็มี
อืม
หนึ่งหกก็มีศูนย์หนึ่งก็มีหกศูนย์ก็มีเนี่ย
เพราะว่าแม่ยายแหลมเพิ่นก็ว่าถึงหนึ่งหกศูนย์สามตัวเต็มๆเลย
เนี่ยเนี่ยวงไห้เลยหนึ่งหกศูนย์เนี่ย
อืม ก็เลยว่าเจ้าถือบ่ว่าซั่นแม่ยายแหลมว่าเฮาสิไปซาวเบิ่งบิลเลขบ่ทันได้เบิ่งอยู่
ครับ
บัดนี้พ่อใหญ่นั่นสวนขึ้นมาเถียงกันอยู่หั่นล่ะมันสิออกแปดสามกับสามเจ็ดนั่นตัวเพิ่นว่า
ให้แม่เลขเล่าเนี่ยคือศูนย์หนึ่งเป็นเลขล่าง
อืม
หกศูนย์เป็นเลขบน
อืม
ให้สามตัวก็คือหนึ่งหกศูนย์เลขเล่าได้เนี่ย
อืม
แต่ว่าผู้เจ้าที่ผู้เก่าผู้เคยห้องบอกเนี่ยบอกว่าแปดสามกับสามเจ็ดเด้อนะครับ
อืม
พิจารณาเอาเนาะบริตัดให้แบบบ่อยพลาดเลยคือสามศูนย์ ศูนย์หนึ่ง หกศูนย์แล้วก็หนึ่งหก
ให้ เอฟ ซี ได้แก้มือแน่เนาะ <laughs> พิจารณาเอา
ครับผมเนาะ เอาพิจารณาเอาเด้อนะครับมักตัวไหนก็ได้
ก็อย่าเน้นหลายผู้ละห้าบาทสิบบาทเอา
อืมเดี๋ยวจะมักเนาะ
อืม
เอาเป็นผู้ผู้เก่าบ่บอกฝันลักษณะเก่าฝันให้ฝันว่าเถียงกันน้ำใดมักจะมีโชคเด้อนะครับสำหรับเลขแม่หลุ่ยเนาะ
อืม
ขอให้โชคดีมีชัยกันสุขสุขคนขอบคุณแม่หลุ่ยหลายที่แบ่งปันในทางเด้อนะครับคักอยู่คักอยู่มักน้ำอยู่ฝันเนี่ย
ดีใจหุ่มๆอยู่แม่เอิ้นเออเป็นเจ้าของสิถูกนำเพิ่นอยู่
เออ เต้ความรู้สึกบ่
เออหั้งบ่ได้เบิ่งบิลนี่นะเพราะงี้นั่นเพิ่นสวนขึ้นมาบักแฮงเอา
ในฝันน่ะดีใจมุมเลย
เออ
โอ้
แล้วว่าอั่นพญาวันก็ว่าจื่อได้คักเด้บัดสิมาจดไว้ย้านจื่อเลขบ่ได้สามศูนย์หนึ่งหกศูนย์นี่จื่อได้หมดทั้งห้าตัวเลย
นี่ นี่จดเลยว่าบ่เนี่ย
บ่
โอ้มันจำได้บ่ลืม
เออ ว่าย้านจื่อบ่ได้ว่าสิมาจดไว้ยามคืนพุ่นเด้
เออเอาใครอยู่จำได้เนาะ
เลยจื่อเอา อืม
หาโจโจกันบานน้ำไม่หลุยครับเลยยกช่องครับ
อืม
สวัสดีครับ